สวัสดีครับ พบกับผมครับกิ๊กชาแนล วันนี้เราจะพามาแกงหวาย ใส่ปลาดุก อุ้ย มาดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ใส่ไรแนวครัวแนวนั่นอยู่ใส่ เอามาหนึ่งคน
สูตรเด็ด เนี่ย
ปลูกหน่อยลูกบ้านนวลครับ โนตึ้ง สุดยอด แซ่บๆเด้อ
คุณบอกลงช่องเขานะ
เออเสียลงฮะ
อ๋อเขาว่ากิ๊กชาแนลว่า ฝากดีๆชาแนลแล้วนะเด้อ
เป็นปลาตัวนะ ใส่หลายหลายมันนัว
เอาไปให้มันนัวเนาะ
เหมือนครับ
ใส่ใบกระถิน
มาเด้อมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง
มันทันเด็ดผักอีตูเด้อ
น้ำท่วมเดือด
ทันเด็ดผักอีตูจ้ะ
สุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ไปตู้อยู่ไส
ใส่ไฟลง ฮะ
เด็ดมาเสื้อไหมไปตู้
เนี่ยท่านเดี๋ยวสู้รถเอาเนี่ยใส่ไป ยังไม่ทันได้ร้องเลย
วันนี้แกงหวายแล้วก็
นี่ปลาหนึ่ง
นึ่งปลาครับ พอดีซื้อปลานิลมาที่ตลาดแลงว่าละนึ่งเบิ่งว่ามันเป็นอะไร
ติดเลยกันนะ นี่คือติดเลย
ซื้อหวายมา แต่บ้านนายครับซื้อมา เอามาเมื่อวานนะครับของก็ได้แกงมานี่แหละ โอ้น้ำเขาเบอร์ลายเพราะคือเหนียวแต่ว่า
ใส่อีก
เหนียวครับขนาดนี้
แรงใส่
เอาซื้อแล้วบ่ได้ แก่แล้วบ่
น้ำมันเหนียวครับเดี๋ยวน้ำเสือจะหน่อย
ว้ายกันมันกันหนีเลยเนาะ น้ำโขงเขาอยู่คน ซื้อแล้วบ่ประเดกอ่ะ
ใส่ เนี่ยว่าท่านได้ใส่หยัง
บ่
แกงหวายมันต้องกินเหนียวอย่างแซ่บ
เออเนี่ยเอาซื้อหลายเลยเจียงไงแม่เขาเบิกเขากระแบงอยู่มันหลายพูดค่อยละตัดออก
พักเดี๋ยวเอาพักเพื่อเสือ
แกงฟัก
พักอีตู้ป่ะ เสื้อพักเพื่ออีตู้
ใส่ข้าวเบื่อได้ใส่น้ำยา
เออ ซื้อเดี๋ยวเนาะ
แกงฟักนะ
บ่แกงฟักบ่ได้ซื้อ
เอาเพื่อ
เอาเสื้อมดแล้วบ่น้ำยานางหรือโกดนะ
จังเดียว
เอาเสื้ออีแด้มัน
ใส่
นี่
กินเอาน้ำหยังใส่จ้ะเอาน้ำเปล่าสิบ่
ฮะ น้ำเปล่า อย่าดอกมันยังพอละมันข้นโพดเลยไหม ข้นแห้งๆนี่พวกเจ้าเบิ่ง
อ๋อน้ำยานางบ่แม่นน้ำข้าวเบื่อ
พวก คนมันข้นโพด
ไว้ให้มันเขียวแล้วว่ามันถึงแซ่บ
เสิร์ฟไปได้ได้ ฟ้าเอาปลาเสิร์ฟแล้วบ่เนี่ย
ใส่น้อยเดียวนึงปลาแดกหยัง
ก็มันอันนั้นเสก่อน
ต
จะเอาซื้อปลา
ัวน้ำใส่ไหม
ฮะแม่ครัว แซ่บๆเด้อ
ได้ชมผงซื้อรถทละหน่อย
ฮะ
เนาะ ไปซื้อ
หน่อยเลย
เดี๋ยวผงซื้อรถนะ
โอ้ยผงชูรสมันเหลืออยู่
ผงชูรสซื้อมาสองห่อเหรอ
พ่อกับบกแล้วไม้กระซาบนึงเนาะ
พอแล้วโอ้ยผงชูรส
โอ้ยังอยู่สิ
แล้วมาแกงไก่เด้สัก
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เท่านั้นแหละ
<laughs> ผงนัว
อาบน้ำก่อนนะ
เอาด้วยเราเปิดน้ำพอดี
โอ๊ยมันมีในขนาด
ถึงไหม
น้ำเฮ็ดตรงเองอยู่เว้ย
เออมันยังละคอยนั้น
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ไปเพื่อไปเนี่ย
เอาซื้อ
บรรยากาศหลังคู่ครับ
ไปตักน้ำออกเอาข้าวเบื่อใส่ น้ำมันหลายโพด
เมื่อไรเดี๋ยว
หยุดก่อน
เอาเลย มันยังเหลวนะปล่อยมันเดือดไปเรื่อยๆเดี๋ยวปล่อยมันเดี๋ยว เออมันยังเหลวเสือเขานี่
บ่ว่าสิเอาน้ำยานางใส่อีก
เข้าเบื่อมันยังให้มันเละเข้าเบื่อมันอย่างนั้นเอาน้ำยาน้ำซิก็ได้ไม่เปลี่ยนเผลอ
บ่มันแฮ่งสิหลายโพดตั่ว
บ่มีเปลี่ยนเผลอมันยังเหลวมันยังเหลวคือเก่า เข้าเบื่ออะไรมึงหลาย เสืออายอยู่นะ
เสื้ออ้ายนั่นล่ะ
<laughs> เข้าเบื่อนี่เราเอาไว้ซื้อแกงกันนะเนี่ย
ใส่แกงหยังแกงบักฟักบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ